เอาละนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้เราก็อยู่กับรายการ yamato Studio ครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับ Monster Hunter Rise Sunbreak เนาะ ซึ่งวันนี้เราก็จะยังอยู่กับ Follow Quest อยู่ ก็จะเป็นตัวต่อไปจะเป็นไอ้นี่ Magnamalo อู้ตัวนี้จริงๆค่อนข้างยากนะเนี่ยโอเคแต่ไม่เป็นไรผมจะตัดเข้าไปฉากสู้เลยแล้ว
腕が鳴るぜ。
โอเคนะครับ ตอนนี้มอนก็จะต่อยกันแล้ว เราจะเอาตัวที่แพ้ใน damage แรกไปสู้ โอเค เราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับ เป็นนากาคูก้านะมอนเล็กนะ ไปทะลุประตูไปเลย อยู่ไหนวะนากามาโล นี่ใช่ไหม ยิง ทุบเอียงตัว นี่ไง ขอทุบอีกทีได้ไหมด้วยหาง ชอบมากเลยทาง โอเค ไม่โดนไม่เป็นไรแต่หมดเดี๋ยวหมดเวลาก่อน ตีเลยแล้วกัน
完璧な総流だな。
โอเค เดี๋ยวผมขอปักก่อนแล้วกัน ยังไงมันก็ไม่ใช่จังหวะที่จะทำให้มันล้ม
頼りになるね。おお、おっかねえ。狙われてるぜ。
โอเค อ่ะ จัดมาเอาให้เต็มที่ อืม เต็มที่ หน้ามึนเลยดิ อ่ะ อ๋อ โอเค ไม่มีอะไร คือปุ๊บ โอเค อืม ตัดหางแม่งเลยได้ไหม เอ้า ได้ขี่ โอเค เดี๋ยวขี่ไปชนไอ้นั่นอีกตัวนึงเลยแล้วกัน ให้มอนให้ครบๆไป เอ้า ไปไหนละ ไปไหนแล้ว มอนอีกตัวไปไหนละ อ๋อ อ๋อ วิ่งตัดกันมาเมื่อกี้ อยู่นี่ อยู่นี่ เออ ไอเราก็หาไป ย้ายแมปกันพอดี โอเค แล้วก็ขี่ตัวนี้ เมื่อเราเอามอนไม่เก่งมาต่อยกับมอนเก่ง
さあ、ぶちかましてやれ。
อืม อืม สมแล้วที่เป็นมอนที่เก่ง <laughs> ตัวมันช้ามาก โอ้ย อืมพ่นพิษอัดเข้าไปซะ เฮ้ยจะทันไหมเนี่ยโอเค ได้อยู่
一気に攻めろ。
เดี๋ยวขอพ่นพิษอีกรอบ ชอบเสียงร้องไอตัวคู่หูภารกิจนี้ นี่ปิดพิษไปซะ แล้วก็จับทุ่ม thank you หลายๆ
おう、お疲れさん。
ชุบชุบ เกมน่าจะได้อยู่ ปักก่อน อุ้ยใช้ไม่ทัน
ぶち切れだな。
โอ้เข้าเลือดเลย
両具生物を使う。
โอเค เป็นไรเดี๋ยวลองคิดดูว่าจะเอาอย่างไร อุ้ยไม่ทันไม่ทัน ปึ๊บ ปึ๊บนี่เรียบร้อย แล้วก็โดนต่อยไปทีนึง
焦らずに進めていきな。
ต่อยได้เหรอ หัวแตกไปแล้ว โอ้ย เสียเลือดมากเลย เดี๋ยวแป๊บขอฟื้นเลือดแป๊บนึง กินไม่ถึงแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวกินยาเสร็จแล้วใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคกินหมู โอ้ย
一気に叩き込むぜ。
โอเคล้ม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 
さあ反撃していこうか。
ปึ๊บ แล้วก็ จัดไปหนึ่งที ถึงจะสลบมึน
やるな相棒。
โอเคถึงหลอดสีน้ำเงินแล้วเดี๋ยวรอมอนหนึ่งกัน นี่มาบักดิ มาบักตัวที่สาม
手加減なしだ。
โอเค เอื้อสวนไม่ได้จะพุ่งให้เลยแล้วเข้าไปอัปเปอร์คัตกัน อืมเรียบร้อยอืม เอ้าหนี
逃がしゃしねえぞ。
โอเคมันหนีว่ะเดี๋ยวผมขอรับดาบแล้วตัดไปตอนสู้เลยแล้วกัน โอเคได้เวลา time skip โอเคเราก็มาถึงจุดที่มันอยู่แล้ว เดี๋ยว รอบนี้น่าจะปิดฉากได้เลย หลบหล่นสองชิ้นแล้ว เป็นน้ำตาหนึ่งกับ ชุด
一歩前進だな。えらく興奮してるな。
โอเค โอเค เอ้า
標的にされてるぞ。
ติดขอบ ต่อยหน้าอีกรอบ เดี๋ยวตรงนี้มีวายบัคอยู่ รอบ
とっとと倒れろ。
หาไม่เจอ
そら出番だ。
โอเคอ่ะ
モンスターに睨まれてるぜ。
แอบลำบากนะแม็กนามาโล ลาลา เอือเต็มเต็ม มันไม่มีไวบัคเลย เอออยากได้ไวบัคจริงๆนะ โอเคไม่เป็นไรเข้าไฟไปเลย โอ้ สาจับไว้ไม่มีใครไปตี นะ ปึ๊บ ปึ๊บต่อย
みんな息が上がってるぜ。
รีบตีเก็บแตกด่วนๆเลย เดี๋ยวติดเชื้อกัน เอาตีกันรัวๆเลย
標的にされてるぞ。
ปุ๊บ โอเคติดจะได้ต่อยโอเคเยี่ยมยอดมาก หลบ ไม่ได้ทำอะไรนี่
やり遂げたな。
เฮ้ยเอ็งกัดโดนเด้อ โอเค น้องไปนอนไปนอนนี่น่าจะคือไปตายจากสภาพเลย
ぼちぼち枯れそうだぜ。
ไปนอนรอความตาย เย้ แมปเมื่อกี้มันไม่มีไวบัคเหรอ เสียดาย ถ้ามีจะได้เล่นง่าย น่าจะจบเลยนะถ้ามีไวบัคจะได้สั่งไป เดี๋ยวผมจะยังไม่บุกเข้าไปรอน้องนอน โอ้คุณลุงคุณลุงรีบอะครับ มาเก็บใบพัดก่อน โอ้ย มา โอ้ยทำไมกันไม่อยู่เลย ปึ๊บ แตกอีกจุดนึงแล้วก็เรียบร้อยตาย อุ้ยตอนนี้ล่าค่อนข้างนานนะเนี่ย
お疲れさん。今日はたくさん食ってよく寝ろよ。
แบบยิงดับไฟกัน โอเคไฟดับเรียบร้อยได้เวลาชำแหละ
それ。
นี่เป็นไง เป็นมอนที่ดูเท่มากตัวนี้ เฮ้ยได้ออฟมาเลยวะเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด โอเคก็จบแล้วเนาะคลิปเนี้ยล่า Magnamalo โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอกราบลาทุกท่านไปก่อนครับบ๊ายบาย
ええ、いい狩りだったぜ。